หยุดก่อน หยุดทำทุกอย่างที่ทำอยู่เลย มาฟังเรื่องราวตำนานช้างเผือกกัน ช้างเผือก หรือ ที่เราเรียกว่าช้างเผือก ถือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของไทยเลยนะ เชื่อความเป็นทรงพระอินทร์เป็นพาหนะของพระอินทร์เป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ และพระบารมีของพระมหากษัตริย์ตำนานเล่าว่าช้างเผือกจะปรากฏตัวในป่าลึก หรือแม้แต่ในความฝันของพระราชา เรื่องที่โด่งดังที่สุด ต้องยกให้ช้างศึกคู่พระบารมีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เจ้าพระยาชยานุภาพ ที่เชื่อกันว่านำชัยชนะมาสู่สงคราม ลึกลับ น่าเกรงขาม และเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง
เรื่องเล่าตำนานก็จบไปเพียงเท่านี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าในตำนานด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ